พี่น้องโอ้สามดอกครับสี่ สี่ดอกเลยครับออกเรียงกันเลย ออกยืนเพียงเลยครับ ดอกง่ายแห้งพี่น้องดอกนี้ งามครับ งามเลยพี่น้อง ดอกเขียวกึดเลย พี่น้องจุ่มใหญ่ครับพี่น้อง งามเลยครับ สวัสดีครับผม เข้าป่ายามเช้าๆเด้อครับมื้อนี้เจอกันเช้าๆจักหน่อยครับอากาศดีๆเด้อครับ พี่น้องบรรยากาศอะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อครับ แต่บ่รู้ว่าฝนสิตกหรือบ่เด้อพี่น้องเพราะว่าก็แล้งมา ครึ่งเดือนแล้วครับ ฝนก็บ่ค่อยตกเห็ดก็บ่ค่อยออกนะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะมีแต่เห็ดไข่แหละครับให้พ่อพ่อได้เล็มอยู่เด้อพี่น้อง พี่น้องบรรยากาศดีๆครับอากาศยามเช้า ตอนนี้ก็เป็นของเขตอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้อง เดี๋ยวก็ไปลุ้นนำกันครับผมว่าสิมานบ่ สิพ่อได้ป่นได้แก้วบ่ครับนี่ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดไข่เด้อครับส่วนมากเลยเห็ดอื่นนี่บ่ค่อยออกเด้อพี่น้องปีนี้ เป็นนำหยังก็บ่รู้ครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผมเห็ดไข่เด้อครับ เห็ดที่ออกห่างแห้งพี่น้อง ฝนก็ ซ้ำบ่เป็นฝนแล้วพี่น้องเพราะดิน บ่เปียกย้อนครับผมเปียกแต่ใบไม้ เห็ดแรงๆนะครับเห็ดหน้าแล้งแบบนี้แหละพี่น้อง ดอกบลือบลาเลยครับ อื้อดันต้นไม้ขึ้น แรงมันได้ก็เกิดได้เด้อครับเห็ดไข่นี่ พี่น้อง ดอกใหญ่ครับแต่ว่ามันบ่บ่ค่อยสวยงามย้อนว่ามันขึ้นกับต้นไม้ครับแล้วก็ไปดันต้นไม้ขึ้น นี่พี่น้อง โอ้ยแตกพี่น้อง กินได้เขาเด้อครับ พี่น้อง ก็งามอยู่เด้อครับเห็ดไข่ เห็ดก็สิห่างๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าฝนบ่ตกเลยครับ ผมว่าฝนทิ้งช่วงนี้จะสิบกว่ามื้อแล้วเด้อ ที่ฝนทิ้งช่วงครับเห็ดละโงกเห็ดอย่างนี้ หายากอยู่ครับ เห็ดที่ออกข้างคันนาเด้อพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ กระบอกกือกินพี่น้อง เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งเด้อครับ แสดงพวกนี้สิ สิบ่ค่อยมีคนเข้ามาเลยครับแถวๆนี้ เห็ดก็เลยเหลือ ถ้ามีคนมาเนี่ยจะได้ก็บ่เหลือครับเพราะว่าเห็ด เห็ดไข่มันแนมง่ายเด้อพี่น้อง ดอกสีขาว มาไปมาก็สิลงมีดตะของเด้อครับ ผมจะให้ฝนตกโจนพี่น้องเลย สิได้ หาเห็ดลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อครับเอ้โพนนี่ส่งหลายดอกเด้อพี่น้องนี่ ดอกหนึ่ง กำลังงามเลยครับ อุ้ยกระบอก อื้อห่วย ยานคือกันเด้อครับเดี๋ยวนี้ จะได้มาพันไว้เลย จะเขาหูกัดบ่หูกัดก็บ่รู้ดอกพี่น้องก็ยานไปก่อนแหละ กอดเนียนตึ๊บเลย นี่พี่น้อง นี่ครับ หมดก็หลายหลายเลยพี่น้อง ดอกหนึ่ง กลับมาคนเดียวเด้อเขาคือเก่าเด้อครับพี่น้องเพราะว่า เสากิมเขาบ่ค่อยสบาย เขาป้าลายก็บ่ค่อยสบายดอกนี้เอาบ่ได้เลยครับ เน่าแล้วจะ แมงแทะจนเบิดแล้ว ดอกนี้ ต้นนี้กินได้เด้อครับนี่ เขาเอาไปแกงแต่ผมก็บ่เคยกินหรอกเคยเห็นแต่เขาเก็บ เขาปล่อยสปอร์เต็มครับสปอร์ขาวนี่ปล่อยออกเต็มเลย ถ้าฝนตกเรื่อยๆก็เห็ดคือสิออกให้เก็บเรื่อยๆอยู่ดอกพี่น้องนี่ฝนทิ้งช่วงแห้งครับโพดครับ ตกมากก็บ่พอคือ แต่ว่ามีแต่ตกแต่ทางอื่นนะครับเบิ่งข่าวยามใดนี่ฝนตกแต่ทางอื่น เขตแถวบ้านนี่บ่ค่อยตกเลยครับ ไข่ดอกนี่พี่น้อง น้อยแห้งแท้นี่ ตัวนี้จุ่มใหญ่ครับพี่น้อง อื้องามๆเลยครับ ไข่พี่น้องจุ่มงามเลยครับ กระบงโดนกระบงกือแทะเลยพี่น้องจนเหลือน้อยๆเลยครับ ผมอยากให้ฝนตกจนว่าพี่น้องอยากเก็บเห็ด พอฝนตกกระปี้กระปอยอะพวด สามดอกครับสี่ สี่ดอกเลยครับออกเรียงกันเลย ออกดินเพียงเลยครับ นี่ครับดอกกำลังงามเลยพี่น้อง ตัวนี้เป็นเห็ดไข่ดินเพียงเลยครับสิบ่ออกน้ำโพน ก็เรียกเห็ดไผ่เห็ดไข่ดินเพียงพี่น้อง ส่วนมากก็สิเลาะหาตามโพนที่เคยหาเด้อพี่น้อง ถ้าโพนใดเขาบอกเขาก็บอกได้เห็ดไข่เจอแล้วดอกหนึ่ง โพนที่เคยมาเก็บนี่อยู่นี่สองดอกเลย ดอกใหญ่ครับพี่น้องอีทั้งปีจนเรา ที่จริงมีแล้วด้วยครับสองดอก บ่ได้มาเนา เนาดอกหนึ่งเดียวขาบักใหญ่เลยพี่น้องเด้อ มีคนมาหาบ่ครับแถวๆนี้ เน่าแล้วดอกหนึ่ง ถ้าโพ่นหน่อยๆนี่ออกดีด้วยครับโพ่นหน่อยๆ งามๆเลยครับ ไงเบลือบลาเลย อีกดอกหนึ่งครับ พี่น้อง ดอกงามอยู่ด้วยครับแต่ว่า โดนกระบงกือเขาแทะไป นี่ครับ ดอกงามแห้งพี่น้องดอกนี้ งามครับ งามเลยพี่น้องหลังเขียวปึ๊ดเลยครับ งามหลาย มันจะมี พวกบดนะครับขับไปจอนี่ แต่ดอกสำนีเขาเริ่มปล่อยสปอร์แล้วเลยครับนี่สปอร์ขาวๆนี่เขาปล่อยออกลายแล้ว ถ้าเห็ดออกอยู่กลางแปลนแบบนี้ก็ แสดงว่าบ่มีคนมาเลยครับนี่ พี่น้องกระบงกือเจาะ ครับไปหามากับหมานอยู่ด้วยครับ ที่จริงผมก็อยากไป หาเก็บบ่องน้ำน้ำหมู่เพิ่นที่เห็ดเพิ่นออกหลายๆด้วยครับก็เคย ทักทายเข้าไป ทักทายไปหาหาหาเขาอยู่ดอกพี่น้องหาหม่องเพิ่นที่มีเห็ดหลายๆเนาะเพิ่นก็ เพิ่นก็ปฏิเสธนะครับปฏิเสธมา ก็เลย หาเก็บอยู่น้ำบานตะคองเลยครับก่อน น้ำบานก็มีปลาหลายอยู่ดอกครับแต่ว่าเห็ดมันก็บ่ค่อยออกเนาะผมก็เลย ลองทักๆเข้าไปเบิ่งหม่องเพิ่นที่มีเห็ดหลายๆส่วนมากก็ถูกปฏิเสธเด้อครับปฏิเสธก็คือบ่อยากให้ไปเก็บนำแหละความหมายง่ายๆเนาะ เออผมก็เลย ก็เลยหาเก็บนำบ้านตะของนี่ครับแล้วก็พอได้อยู่ดอกพี่น้องเห็ดไข่ ก็พอได้กินอยู่ดอกพี่น้องถึงสิว่าสิบ่ได้หลายแต่ก็พอได้กินเด้อครับ แล้วก็ลุ้นนำกันอีกจักหน่อยเด้อครับผม ท้องฟ้า สีฟ้าสวยงามเลยครับ ช่วงนี้แดดก็ออกแล้วนึกว่ามื้อเช้าเป็นครึมๆว่าแต่ฝนสิตกเด้อครับ เดี๋ยวเข้าบ้านเด้อพี่น้อง เฮ็ดก็ได้นี่ครับได้มีแต่เห็ดไข่เด้อครับ ก็ได้บ่หลายเด้อพี่น้องได้พอได้กินแต่ละมื้อแหล้วครับ เห็ดไข่ดอกงามอยู่ ก็อยากได้หลายอยู่เด้อครับพี่น้องแต่มันบ่ได้มันก็ได้ส่ำนี้แหละ เพราะมันก็ คนเขาก็หาคือกันเนาะบ่ว่าหาถ้าเฮาคนเดียว ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ ตลอดมาด้วยครับผม เดี๋ยวเขากินเขาก็บ่ค่อยสบายเขาก็บ่บ่ได้มานำเด้อครับ อีกหน่อยถ้าเขา ดีขึ้นก็สิมานำแหละเพราะว่าเขาป่าดุ เขาป่าแล้วก็ เป็นไข้ครับ ก็ดีขึ้นแล้วแหละแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ